จากใต้ขึ้นเหนือ ก็ไปมาแล้วค่ะขับคนเดียวด้วย บอกเลยไม่ได้คุยนะเหมือนมีคนสะกดรอยตามเรามา
ทุกคนรู้หรือยังว่าที่แอดไอวินตอนนี้นะคะ เขามีเกมมาใหม่ค่ะทุกคน แล้วก็ปรับเปลี่ยนใหม่ให้ทุกสัปดาห์เลย ให้ทุกคนได้เล่นกันไม่เบื่อเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ แอดกันเข้าไปที่แอดไอวินค่ะ แล้วบอกได้เลยนะคะว่าเล่นเกมกันที่นี่นะคะ แล้วยังได้ค่าขนมด้วยค่ะ หรือถ้าใครอยากหารายได้เสริมนะคะลองแอดกันเข้าไปที่แอดไอวินได้เลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา อะไรนะ โอ้ยตายแล้วเบลิกึ
มึงส่งรถ มึงจะเบิ้ลทำไม
เอาก็ไม่รู้
โอ้ยหาเอ้ย
เอาคันเร่งค้างเหรอ
มันไม่ได้คันเร่งค้างมันปื๊ดหนึ่งแล้วเขาจับปุ๊บแล้วมันปื๊ดไปอย่างนี้พอดี
เอาดีนะไม่ตายไม่ดีไหมไม่คอหักนั่น ตายแล้ว
ไม่ ลาดเข้าป่า ลาดเข้าป่า
ตายนะเบล
แล้วเดี๋ยวเขาลองขี่ดู
เขาว่าเหมือนรถมันยางไอเนี่ยโชคดีนะเมื่อกี้ถ้าเขานึกนั่งนะพอดีเขาหัวทิ่มตกแน่เลยอ่ะ
ก็ตัวเองส่งมาแล้วตัวเองบิดทำไม
ตาย หาอีกเลยหาอีกแล้ว
ไม่เป็นไรนี่
สายไหม
ไม่เห็นสายเลย
ทำไมเขารู้สึกสายๆวะ
ตัวเองมือไม่แข็งแต่ข้อมือ
เขาว่ายางหน้าอ่อนวะ
ไม่อ่อน
จริงเหรอ
เออวันนี้ช่างตัวไม่อยู่นะ
เอา
ช่างตัวไปส่งรถลูกค้า
จบเลยค่ะอุตส่าห์ยังไม่รีบยังไม่ได้บอกว่าจะไปไหนเลยพี่เบลเฉลยแล้วมาเจอพี่เบลกลางทาง เหรอ
เมื่อกี้หาจริง
ตายตายตายค่ะพี่เบล
ไม่
นี่นะดีนะถ้าพี่ปายแบบว่านั่งรถแล้วพี่เบลลองรถให้พอดีพี่ปายหัวทิ่มเข้านาแน่นอนอ่ะ
เขา มือเขาหนักหรืออะไรไม่รู้เขาแตะนิดเดียวเองพุ่งปื๊ด
แสดงว่ารถ
ตัวไม่ทำอะไรปะเนี่ย
แรงอยู่ปะเนี่ย
คุณชามไล่เม็ดเหรอ
หรือว่ารถมันแรงแรงหรือว่าจะต้องแต่งซะแล้ว
ไม่ต้องแต่ง
อ๋อไม่ต้องแต่งเหรอ
โอเคปะ
คิดว่ารถแรงแล้วจะต้องแต่งซะแล้ว
ไป
สรุปแล้วงานนี้ ต้องกลับบ้าน
อะไร โอ้กลับบ้านนะไม่ได้ขี่แล้วช่างตัวไม่อยู่
โอ้โห อุตส่าห์วันนี้แต่งตัวมาแบบจัดเต็มอ่ะ
โอ้นี่เขาก็พร้อมแล้วเนี่ยพร้อมจะลุยแล้วเนี่ย
เขาก็จัดเต็มมากเลย สวัสดี
ไปเร็ว
โอเคค่ะเดี๋ยวเรากลับ เราก็ตามหนุ่มเกาหลีนะคะ ไม่รู้เกาหลี
แต่ยางหน้าตัวเองจะหมดแล้วนะ
ฮะ
ยางหน้าจะหมดแล้ว
จริงเหรอ
อีกนิดเดียวเนี่ย มันเลยลื่นไง
อ๋อไม่น่า
เมื่อกี้เลยเบรกไม่อยู่เมื่อกี้เบรกแล้วแต่มันไม่อยู่
ใช่ไหม
โอเคไว้เจอกันคลิปหน้า
เนี่ย รอยดินด้วยแหละไม่รู้คันไหนต่อคันไหนได้ล้มลงไปบ้างอ่ะ
ก็คันเองคันตัวเองเมื่อกี้ไง
เอาจริงเหรอ
ข้างล่างน่าจะขูดไป
รถไม่เป็นรอยใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้เป็นห่วงคนนะคะห่วงรถ ก็ เป็นอัน คืออ่ะบอกเลยแล้วกันนะคะคือพี่ปายเนี่ยจะมาดูพี่เบลขับรถนะคะ รถวิบากของเขาเนี่ยคาวาซากิคันนี้ค่ะ พี่ปายก็อยากจะนั่งแบบมาดูวิธีการขับของเขาเผื่อนะเผื่อจะได้ขับบ้างอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นปะพี่ปายรู้สึกว่ามันส่ายอีกแล้วอะมันเหมือนแบบ มันเหมือน บอกไม่ถูกอะน้องๆมัน แปลกๆจริงๆนะ อันนี้เพิ่งขับไปไม่ถึงบ้านช่างโตเลยกลับแล้วค่ะ ว่าจะไปปรึกษาเรื่องรถซะหน่อย ว่ากำหนดการที่จะได้แต่งน้องพี่ขี้หนูอ่ะเมื่อไหร่ทำอะไรได้ก่อนบ้างคือไม่ไหวแล้วเหมือน อยากจะทำที่มันแบบใกล้ๆอ่ะห่างไกลโควิดอะไรพวกนี้ก่อนไงใกล้ๆบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยก็ถือว่าเป็นการขับรถที่ ขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะขับรถมอเตอร์ไซค์อ่ะไกลที่สุดของพี่ปายแล้วส่วนเรื่องการขับรถยนต์อ่ะบอกได้เลยว่าพี่ปายอ่ะถึงไหนถึงกัน จากใต้ขึ้นเหนือก็ไปมาแล้วค่ะขับคนเดียวด้วย บอกเลยไม่ได้คุยนะ บอกแล้วเรื่องรถยนต์อ่ะถึงไหนถึงกันแต่มอเตอร์ไซค์อ่ะก็ต้อง ค่อยๆฝึกไปค่ะ ก็ตั้งแต่นั่นแหละอย่างที่บอกอ่ะ เกือบล้มอ่ะ แล้วก็ ตั้งตัวได้ขึ้นมาก็ไม่ค่อยกล้าจับมอไซค์อีกเลย ใครจะว่าเราแบบโอเวอร์ไปไหนใกล้ๆก็ต้องขับรถยนต์อะไรเงี้ยอันนั้นคือพี่ปายก็ ไม่ได้สนใจอะนะเพราะว่าเราก็ต้องรักชีวิตเพราะว่าเรามีลูกแล้วด้วยอะเราก็ต้องรักชีวิตดูแลชีวิตตัวเองให้ดีๆกว่าลูกจะโตก็อีกนานอะถ้าพี่ปายเป็นอะไรไปอะแล้วน้องปื้มจะอยู่กับใครถูกไหมน้องๆว่า น้องปื้มก็ไม่มีใครแล้วนอกจากพี่ปายคนเดียวแล้วแหละ เพราะว่าพ่อของน้องปื้มอ่ะก็ประสบอุบัติเหตุ เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นี่นะคะ ที่ใต้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นบรรยากาศที่แบบโอ้ยแบบดีมากอ่ะ ถึงจะร้อนแต่ว่าพอถึงเวลาหน้าร้อนมันก็ร้อนมากเหมือนกันนะ แต่ต้นไม้เนี่ยก็คือจะเขียวขจีตลอดทั้งปีค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยฝนจะตกบ่อย ประมาณที่เขาพูดว่าฝน8แดด4อ่ะบอกได้เลยว่าที่เนี่ยมีจริง พี่ปายมีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนสะกดรอยตามเรามาถ้าน้องเห็นไหมคะ มีผู้ชายสะกดรอยตามเรามาค่ะ เราจะต้องขับหนีหรือเปล่า ใช่ แถวนี้น้องหมาเยอะค่ะเพราะชาวบ้านเขาจะเลี้ยงน้องหมาไว้ เฝ้าบ้านเพราะบ้านสวนไงเขาจะไม่ค่อยมีรั้ว บ้านจะไม่ทำรั้ว นี่เห็นไหมคะ เนี่ยจะน้องหมาจะอยู่ข้างทางแบบเนี้ย บางทีเขาก็จะวิ่งแบบอะไรอย่างเงี้ยตัดหน้าเราไงเราก็ต้องระวัง ถ้าเป็นไปได้ก็ฝาก ตัวน้องๆนะคะว่าถ้าเข้าในซอยหมู่บ้านหรืออะไรเนี่ย ลดความแรงในการขับได้ก็ลดนิดนึงนะคะ เพราะว่า ใครๆก็รักชีวิตอะเนาะถ้าเราไปชนเขาเงี้ยแล้วเขาบาดเจ็บขึ้นมา มันก็เสียหายนะ เสียหายทั้งตัวน้องตัวเขาถ้าถึงชีวิตขึ้นมามันก็คงไม่ใช่เรื่องดีอ่ะมันคงเป็นตาบาปสำหรับตัวเราไปอีกนานอ่ะตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ ก็ยังไงก็ขับขี่ปลอดภัยไปไหนก็อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกนะคะน้องๆ นี่ก็ว่าถ้าแบบว่าเขาเปิด แบบว่าประเทศไทยเนี่ยก็คือเปิดไม่มีการเคอร์ฟิวและโรคโควิด แบบว่าโรคโควิดไม่ระบาดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามีสนามไปเงี้ยพี่ไปก็อาจจะ ติดตามพี่เบลไปแต่ถามว่าน้องๆจะมาเล้าหรือให้ลงสนามนั่นนู่นนี่พี่ปายอาจจะแบบ ไม่ได้ลงอะไรอย่างนี้นะหรือแบบถ้าขับเล่นๆหรืออะไรเงี้ยก็พอได้แต่ว่าให้ลงแข่งหรืออะไรเงี้ยบอกได้เลยว่าคงแบบ คงต้องดูสถานการณ์ก่อนนะเนาะ เพราะว่าเวลาที่พี่ปายอ่ะเคยติดตามพี่เบลไปสนามอ่ะไม่ว่าจะเป็นสนามกม18เอยสุพรรณเอยบึงบรเพชรเอย เกือบทุกที่อ่ะที่พี่เบลไปพี่ปายก็ไปด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เวลาเขาออกแว้นเนี่ยปล่อยแว้นอ่ะคือรถมันเยอะมากไง แล้วพี่ปายอ่ะก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะงักงัก ทำให้ข้างหลังอ่ะมาชนเราได้ ซึ่งเราอาจจะแบบ อย่าไปเป็นตัวถ่วงเขาในสนามดีกว่าให้เขาขับแว้นแบบให้แบบสบายใจพอใจดีกว่าเพราะว่าเราไปเงื้องักเขาอาจจะแบบระแวงเราไง เฮ้ยพี่ไปมันจะไปทางไหนวะเฮ้ยมันจะล้มปะวะจะชนเขาไหมวะแบบอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมรถมันนึกจะออกมาบางทีเขาก็ไม่ดูนะ เนี่ยแล้วผู้ชายก็จี้นะ เบื่อ <laughs> มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าคือปกติแล้วอะคือมันจะต้อง รถยนต์มันต้องมีอารักขาใช่ปะแต่นี่แบบรถมอเตอร์ไซค์มีอารักขา ธรรมดาซะที่ไหนอะวรนุชเนี่ย เจ๊ปายไม่ธรรมดานะจ๊ะ มีรถยนต์ตามติดคอยอารักขา ก็เดี๋ยวหมดเคอร์ฟิวเมื่อไหร่นะคะ นี่ค่ะเราผ่านซอยนรกมาแล้ว ปากซอยนรกนะคะ หมดเคอร์ฟิวเนี่ยแล้วเดี๋ยวพี่ปายขับพาไปดูบรรยากาศ ซอยนรกยามค่ำคืนนะคะกับซอยหลังเซเว่น ว่าจะเป็นยังไงนี่ค่ะซอยหลังเซเว่น ว่าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวไปถ่ายยามค่ำคืนให้ดูให้หมดเคอร์ฟิวก่อน ตอนนี้ออกนอกบ้านไม่ได้ค่ะ หลัง4 ทุ่มออกไปนี่จบ นี่เห็นไหมคะเรืออันนี้ก็จะเป็นเรือหาปลา ออกไปหาปลา ที่นี่ก็อากาศดีค่ะ วิวสวยๆก็เยอะ หรือใคร หรือว่าใครนะคะอยากจะให้พี่ปายเนี่ยพาไปเที่ยวในขนอมชมวิวมุมไหนสวยทะเลตรงไหนสวยอะไรเงี้ยพี่ปายพาไปได้นะลองเมนมาใต้คลิปนี้ดูนะคะ อยากจะให้พี่ปายพาไปเที่ยวในขนอมหรือว่าอยากจะให้พาไปชิมร้านอาหารอร่อยๆในขนอมเนี่ยก็บอกได้เลยค่ะพี่ปายยินดีจัดให้ โห้ย <coughs> บ้านไหนแห่งกับข้าวเนี่ย กินเข้ามาเลย โอ้โหโอ้โหโอ้ นี่ค่ะ ก็ เราก็ใกล้จะมาถึงร้านแล้วนะคะก็เป็นอัน ก็น่าจะจบคลิปนี้นะคะ <laughs> ไปบ้านช่างโตย อะไรเอ่ยไปถึงแล้วไม่ได้ไปถึงแต่ไม่ถึง บ้านช่างโตยนั่นเองนะคะ อยากจะไปถึงแต่ไม่ถึงนะคะช่างโตยไม่อยู่เอาแล้วกูจะไปไหนเนี่ยอันนี้มันที่จอดรถยนต์ไหมอ่ะพี่ปายก็บ้านะคะ จริงๆที่จอดมอเตอร์ไซค์มันจะอีกที่หนึ่ง ก็ น้องๆคนไหนนะคะชอบคลิปนี้ก็พี่ปายฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่ปายด้วยนะ พี่ปายก็จะทำคลิปดีๆให้น้องๆดูไป ตลอดนะคะ
อย่าลืมนะคะทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ แล้วก็ add กันเข้าไปที่ @iwin ค่ะ ผิดหวังมาจากค่ายไหนนะคะ รับรองค่ะที่ @iwin นะคะ รับประกันความชัวร์ค่ะ รับโบนัสอีกต่างหากนะคะ อย่าลืมนะคะ add ไปที่ @iwin ค่ะ
โอเค ถึงแล้ว
Things we keep inside. I know I'll be alright, I'll fight with will and time. Yeah.